สวัสดีเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้มาสอนวิธีการติดตั้งตัวแอป TrollStore แอปติดตั้ง แอป iPA แล้วก็ตัว CarTube นะครับสำหรับพี่ๆที่มีหน้าจอรถยนต์ อยากจะปลดล็อกหน้าจอรถยนต์แบบไว้ดูวิดีโอ YouTube ได้นะครับผม แต่ว่าเครื่องต้องทำการ jailbreak ลง Cydia หรือว่า Selio ก่อนนะครับ วิธี jailbreak เดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำการลบ ตัวแอป Selio ตัวนี้นะครับผมให้เรามาที่แอป Safari หรือว่า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Selio repo นะครับ ใส่คำว่า repo ด้วยนะครับผม โอเค แล้วก็จะได้เว็บไซต์ตัว แรกหรืออันที่ 2 เลยก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นแอปที่เอาไว้ลงพวกแอป Tweak โหลดแอป Tweak นะครับ ค่อนข้างใครที่ jailbreak อยู่น่าจะรู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ให้เราแตะตรงนี้นะครับผม แล้วก็ กดเข้ามาให้เรากด install นะครับ แล้วก็ทำการกดติดตั้งของตัวแอปนะครับ กดกลับไปยัง Cydia นะครับผม โอเค แล้วก็แตะเข้ามาที่ตรงนี้นะครับผม ให้เรามาที่เมนูคำว่าแหล่งนะครับ เมนูด้านล่างตรงนี้คำว่าแหล่ง มันจะมี Selio repo ของตัวนี้ แล้วก็ให้เราเลือกแพ็กเกจทั้งหมดนะครับ แล้วก็มาที่ปรับเปลี่ยนมุมขวาด้านบนกดติดตั้งนะครับผม แล้วก็กดยืนยันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ติดตั้งตัวนี้มันก็จะยังไม่มีแอปพลิเคชันหน้าเมนูให้เรานะครับ ก็ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการติดตั้งตัวแอป Selio เพื่อลง Tweak นะครับ อีกทีหนึ่งนะครับผมนี่เลย ก็มันจะมีพวกแอป Tweak แบบฟรีแล้วก็ทั้งเสียเงินด้วยนะครับ ใครที่อยากจะมาแต่งหน้าธีม หรือโหลดแอป Tweak แบบแต่งไอคอนต่างๆ แล้วก็โหลดธีมโหลดแอป หรือโหลดเกมต่างๆ ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผม ตรงนี้ก็ให้เราอัปเกรดนะครับ รอให้มันอัปเกรดให้เสร็จสิ้นนะครับ ซึ่งมันจะทำการดาวน์โหลดแล้วก็อัปเกรดตัว แอปทั้งหมดหรือแพ็กเกจทั้งหมดก่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรามาที่ Google เหมือนเดิมนะครับ พิมพ์คำว่า TrollStore นะครับผม ตัวนี้จะเป็น แอปเอาไว้ติดตั้งพวกไฟล์ IPA หรือว่าแอปพลิเคชัน IPA นะครับ โดยที่เราไม่ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะครับผม ไฟล์ IPA หรือไฟล์ iOS ให้เราแตะเข้ามาที่อันแรกเลยนะครับผม ซึ่งขั้นตอนมันจะค่อนข้างยุ่งยากนะ แต่ว่าทำครั้งเดียวก็ใช้ได้เลยนะครับ ทำครั้งเดียวก็ไม่ต้องมาทำอีกไง สำหรับคนที่แบบทำพวกนี้เป็นอยู่แล้วมันจะเข้าใจง่ายๆนะครับผมใครที่ไม่เคยทำเลยอ่ะ อาจจะดูมันยุ่งยากหน่อย ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างสุดๆเลยนะครับ มันจะมีทั้งแบบ no jailbreak แต่ว่าผมลองแล้วมันจะเด้งนะครับ no jailbreak iOS 14 iOS 15 นะครับผม ลองแล้วมันเด้งนะครับ แต่ว่าเครื่องต้อง jailbreak นะครับ มันถึงจะใช้งานได้ ให้เราเลือกแตะปุ่มสีเขียวอันที่ 2 นะครับ แล้วก็กดยืนยันดาวน์โหลดนะครับ ที่เราจะมาติดตั้งบนแอปของ Selio นะครับผมก็จะเป็นแอปของ TrollStore ตัวนี้นะครับ ให้เราติ๊กที่มุมขวาตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือก Selio แอปตัวนี้นะครับ เพื่อทำการติดตั้ง แล้วก็มันจะเด้งมาอย่างหน้านี้ให้เรากดติดตั้งอีกทีหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็ทำการกดยืนยันนะครับผม แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ด้วยนะทุกคน นะครับเราก็จะได้ตัวแอป TrollStore มานะครับ ตัวแอปนี้จะเป็นแอป Installer ของพวกไฟล์ IPA นะครับ หรือ ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ให้เรากด install ก่อนนะครับผม โอเค แล้วก็ให้เราทำการกดติดตั้งนะครับ หรือ install นะครับ มันจะเป็นตัวติดตั้งของตัว TrollStore อีกทีนึงนะครับผม นี่เลย แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ที่เอาไว้ติดตั้งตัวแอปนะครับ ตรงนี้ให้เรากด install ID IDS ประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็เปิดก็ได้เป็นลิงก์ URL หรือไม่เปิดก็ได้นะครับผม อ่ะโอเค ตรงนี้มันจะใช้เวลานานหน่อยนะ ไม่เปิดก็ได้นะครับ ข้ามไปเลยก็ได้ โอเค แล้วก็ให้กดเข้ามายังแอปเหมือนเดิมนะครับผม แล้วก็ให้กด respring เครื่องนะ ครั้งหนึ่งนะครับ ให้กด respring เครื่อง นะครับ โอเค respring เครื่องเสร็จแล้ว ตรงนี้มุมขวาตรงนี้มันจะเป็นinstall IPA file นะครับ แล้วก็แบบทั้ง URL ด้วยนะครับ ที่ได้เปิดไปก่อนหน้า ให้เรามาที่แอป Safari นะครับผม เพื่อทำการดาวน์โหลดตัว CarTube เป็นไฟล์ IPA อีกทีนึงนะครับ แล้วก็ให้เราพิมพ์ CarTube นะครับ .ipa นะครับผม หรือว่ามาเว็บไซต์นี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นข้อความต่างๆไว้ให้แล้วกันนะครับ เพราะว่ากล้องผมอาจจะมัวๆหรือไม่ชัดหน่อยนะครับ แล้วก็กดแตะเข้าไปแล้วก็ตรงนี้ให้เรากดกากบาทออกนะครับมันจะเป็นโฆษณาคั่นไว้อยู่ แล้วก็มันจะมาหน้าของ GitHub นะครับ CarTube 1.0 นะครับผม ให้เราเลือกอันแรกเลยนะครับ CarTube i.ipa นะครับกดแตะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะครับผม มุมขวาด้านบนนะครับ ให้เรากดเลือกติดตั้งนะครับผมของผมได้โหลดไว้ก่อนหน้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็กดมุมขวาด้านบนอีกครั้งกดเลือกตัวแอป TrollStore นะครับ โอเคตรงนี้มันจะเด้งมาอย่างหน้านี้นะทุกคน นี่แล้วก็ให้กด IPA install IPA อีกทีหนึ่งแล้วก็กดเลือกไฟล์นะครับไฟล์ CarTube แล้วก็กดติดตั้งนะครับหรือ install แล้วก็กดที่ YouTube ดูนะครับผมถ้ามันขึ้นมาแบบนี้ก็แสดงว่ามันกดติดตั้งเสร็จแล้วนะครับนี่เลย เราก็จะได้แอป CarTube มาแล้วก็ได้แอป TrollStore มาที่เป็นแอปติดตั้งไฟล์ IPA อีกทีหนึ่งนะครับส่วนแอป CarTube แอปเนี้ยมันจะให้เรากดอัปเดตอีกรอบหนึ่งนะครับก็ให้ทำการเข้ามากดดาวน์โหลดแล้วก็ติดตั้งอีกรอบหนึ่ง ซึ่งมันจะตรวจหาเวอร์ชันนะครับ เราก็ติดตั้งไปเหมือนเดิมเลยนะครับผมนี่เลยแล้วก็กด install เหมือนเดิมนะครับ ก็แอป CarTube ตัวนี้มันจะเป็นแอปเอาไว้เล่นเพลงวิดีโอ แบบว่าเราอยากจะดูหนังฟังเพลงอะไรแบบนี้นะครับผมสำหรับพี่ๆที่มีหน้าจอรถยนต์หรือว่ารถยนต์ที่แบบไม่ต้องไปปลดล็อกให้เสียเงินแบบ หลายพันบาท